เรื่องเงินเนี่ยเรื่องใหญ่เสมอครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาแชร์ไอเดียสำหรับการหารายได้กันหน่อยดีกว่าสัก10อาชีพที่ไม่ว่าคุณจะทำมันเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ ชนบทอย่างเราเนี่ยอยู่บ้านนอกอย่างผมเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนมากเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆเอาจากของที่มีรอบตัวเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินโอเคไหมมาเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงเนื้อหาไปกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าวันนี้อาจใช้เวลาในการฟังประมาณนึงอะแต่คุณจะได้อะไรที่ค่อนข้างเยอะมากแรงบันดาลใจในการทำคลิปวิดีโอดีของผมเนี่ยนะคือผมไปเจอตาลุงคนหนึ่งนะฮะลุงคนหนึ่งเนี่ยเป็นลุงที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เป็นพนักงานประจำแถวแถวโรงงานแถวบ้านเนี่ยนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้คือเขาอายุเยอะมากเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ทำงานที่โรงงานนะครับแต่ว่าผมมาไปเจอเขาขับสำล้อมา ขับสำล้อมา ที่ร้านค้าแถวบ้านเป็นร้านโชห่วยนะครับไปซื้อเครื่องดื่มมาบริเวณด้านหน้าสำล้อเขาเนี่ยมันก็จะมีแบบเครื่องตัดหญ้ามีดเหรียญหวดหญ้าจอบถากอะไรแบบนี้นะครับคือแนวนี้อุปกรณ์ตัดหญ้าผมก็เลยถามว่าลุง ลุงกำลังจะไปไหนเนี่ย ทำไมอุปกรณ์ตัดหญ้าแบบเพียบเลยอ่ะ แล้วช่วงนี้มันตัดหญ้าได้เหรออะไรเงี้ยผมก็ถามไปสัพเพเหระไปเนี่ยซึ่งถ้าเกิดคุณติดตามผมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบคุยกับคนทั่วๆไปบางทีคนแปลกหน้าผมก็คุยเจอพ่อค้าแม่ค้ามาขายไส้กรอกเนี่ยนะครับผมก็คุยแล้วผมก็จะชอบถามเขาว่าเป็นไงบ้างขายดีไหมอะไรไหมผมจะเป็นประเภทเนี้ยนะครับซึ่งมีข้อดีอย่างคือผมจะได้รู้ข้อมูลจากความจริงที่ไม่ต้องเฟกอ่ะไม่ต้องไปรอที่ข่าวออกนะครับแต่ผมเห็นจาก บริบทคนรอบตัวเลยทันทีนี่คือข้อดีผมก็เลยถามลุงว่าลุงจะไปไหนนะครับ ลุงเขาเล่าให้ฟังว่าลุงเนี่ยจะไปตัดหญ้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องไปตัดตรงนั้นวันนี้ต้องไปตัดตรงนี้วันนี้ต้องไปตัดตรงนั้นซึ่งผมเฮ้ยอะไรวะทำไมแบบลุงตัดหญ้าเยอะจัง ผมก็ได้พูดคุยไปจนกระทั่งได้รู้ว่าโอ้โหวิธีการหาเงินของลุงเนี่ย ลุงไม่ใช่เถ้าแก่ใหญ่นะลุงไม่ใช่คนรวยนะเป็นคนธรรมดาหากินธรรมดารับจ้างธรรมดานี่แหละที่ใช้คำว่าจอสระอึ้งจึ้งมากๆเพราะว่าแกวางแผนชีวิตแกได้ค่อนข้างโอเค แกบอกว่าแกเริ่มต้นในการวางแผนชีวิตแกช้าหน่อยแต่แกปัจจุบันนี้คือแกไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลยแต่ว่าวันนึงก็ออกไปทำงานตรงจุดนี้วันนึงไปทำงานจุดนี้เพราะว่าแกใช้วิธีการก็คือ แกเนี่ยจะไปดีลกับ เจ้าของ ที่จะให้ตัดหญ้าไว้ก่อน กางปฏิทินมาเลย30วัน1เดือน นะฮะกางออกมาพรึบแล้ววันนี้แกก็ไปหาคนนี้ไว้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะไม่ได้มีบริษัทเยอะแกก็จะไม่ได้ไป รับหาบริษัทอย่างเดียวแต่แกเนี่ยไปหาคนภาคการเกษตรวันนี้บริเวณคันนาเนี่ยหญ้าเยอะใช่ไหมเอางั้นเดี๋ยวไปตัดหญ้าให้นะเอาไหมเดือนนึงเดี๋ยวมาตัดให้ครั้งนึงแล้วแต่ปริมาณงานวันนึงเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่300ถึง500นะฮะค่าแรงประมาณนี้ส่วนค่าน้ำมันก็ออกให้หน่อยละกันเดี๋ยวตัดให้อะไรให้ก็คือประมาณนี้แกก็จะดิวไว้ซึ่งคนแถวนั้นน่ะก็จะใช้บริการแกเพราะแกอัธยาศัยดีเป็นคนคุยสนุกคุยตลกนะครับเขาก็จะชอบกันนะวันนี้ไปดิวกับทุ่งนานี้ไว้วันนี้ไปดิวกับเจ้าของสวนตรงนี้ไว้วันนี้ไปดิวกับ บ้านข้าราชการตรงนี้ไว้วันนี้ไปดิวกับบริษัทไว้คือจะประมาณเนี้ยแกจะดิวเป็นตารางมาเลย30วันวันไหนที่มีใครยกเลิกคิวงานแกก็จะเป็นวันพักว่างๆเพราะว่าแกก็โอเคแล้วแกก็ใช้แบบประหยัดมัธยัสถ์หน่อยนะครับซึ่งนี่คือโมเดลของแกแล้วแกก็ทำอย่างเงี้ยได้จริงด้วยนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแกก็บริหารจัดการชีวิตได้ดีมากนะครับทีนี้ตัดภาพมาคือในการหาเงินรูปแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นกระบวนการการวางแผนที่วางไว้แล้วว่าใน1เดือนเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าอายุเยอะไปเนี่ยบริษัทเขาไม่ค่อยจ้างหรอกครับการเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็จะทำได้ยากกว่าแกก็เลยใช้โมเดลนี้แทนโอเคไหมทีนี้เนี่ยการทำแบบนี้บางทีอาจจะไม่เหมาะกับเราผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาแชร์ให้สัก10ไอเดียแล้วกันในการหาเงินขณะที่เราอยู่ชนบทบ้านนอกอย่างเงี้ยเราจะหาเงินจากมันยังไงได้บ้างนะฮะเริ่มกันที่ตัวที่1ก่อน ขายสินค้าออนไลน์โอ้โหอันนี้คือเป็นอะไรที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฉันก็อยากขายสินค้าออนไลน์เหมือนกันอาจารย์ฉันก็อยากขายสินค้าออนไลน์เนี่ยบ้านนอกก็อยากขายในเมืองก็อยากขายทุกคนอยากขายหมดครับแต่ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในการขายของออนไลน์ยังไงดีเนี่ยให้คุณลองเริ่มต้นจากการที่คุณนะไปศึกษาเกี่ยวกับเทรนด์การตลาดก่อน ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ทำคลิปวิดีโอหารายได้แบบนี้หรือการขายสินค้านะครับเรื่องของการทำการตลาดเนี่ยมันสำคัญมากๆคุณไปดูเทรนด์การตลาดก่อนคุณอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้มี art toy ตัวนี้ดังเราลงทุนในปึ้งไปซื้อมันเพื่อมาขายแบบนี้มันไม่ทัน ถ้าคุณทำในเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เริ่มต้นไม่ทันครับแล้วคุณก็จะรู้สึกท้อโอ้โหมาเริ่มต้นทำในเทรนด์พอดีเลยคิดว่าน่าจะขายได้คนอื่นเขาขายได้เราน่าจะขายได้สุดท้ายอ่ะมันก็จะแบบเป็นโมเดลที่เหมือนคนที่เขาทำสวนส้มเมื่อก่อนแล้วเจ๊งอ่ะ คุณเข้าใจบ้านมีช่วงหนึ่งที่ยุคส้มแบบบูมมากแถวบ้านผมเขาก็ไปลงทุนในการทำส้มตามหมดนะครับจากที่เคยทำไร่ทำนาพออยู่พอกินมีเงินเหลือเก็บเล็กน้อยแต่อยากรวยไงเห็นเขาทำส้มรวยก็ไปทำส้มกับเขาก็นั่นแหละครับเจ๊งส้มกันเป็นหนี้ระนาวเป็นล้าน2ล้านเครียดนะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนกันเทรนด์ช่วงนี้คุณเห็นแล้วว่าโอ้โหฉันมาไม่ทันว่ะเทรนด์มันดังไปแล้วอ่ะ เทรนด์มันเป็นขาขึ้นไปแล้วอะนะฮะอีกหน่อยมันต้องเป็นขาลงแน่นอนมันไม่มีทางหรอกที่มันจะขึ้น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 ไปสุดท้ายแบบสูงอย่างเดียวไม่มีฮะถ้าคุณไปเจอจังหวะที่เทรนด์ขึ้นไปแล้วกำลังจะลงเนี่ยเหนื่อยละเตรียมตัวเหนื่อยละของที่ซื้อมามีโอกาสเจ๊งแล้วเพราะฉะนั้นคุณไปศึกษาดูว่าเทรนด์ต่อไปอะไรกำลังจะมา ให้ไปจ่อรอตรงนั้นนะครับหรือมันกำลังแบบเป็นเทรนด์นะกำลังเป็นเทรนด์นะแต่มันยังไม่ดังถึงขีดสุดเนี่ยคุณไปเข้าจังหวะหาของเนี่ยมาขายแล้วพอมันพุ่งไปปุ้งนะครับคุณจะขายได้ทันทีเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆแล้วก็ต้องมีการแบบวางแผนทุ่มเทกับมันนะไม่ใช่แบบ มีแบบความรู้นิดหน่อยแล้วจะไปลองอย่างนั้นเลยไม่ได้นะไปศึกษามันให้เข้าใจก่อนไปหาความรู้เพิ่มเติมให้มันเยอะๆมากพอจนเรามีความชำนาญในการมองเทรนด์ปั๊บเนี่ยเราจะมีโอกาสทำมันสำเร็จได้ซึ่งคุณก็ต้องเผื่อใจไว้นะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตามแต่มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเสมอการไปคำนวณเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยบางทีถ้ามันปุ้งไปเลยแล้วก็รวยถ้ามันยังแบบเอ้ยมันยังไม่ไปเราก็ยังทรงๆตัวแต่ถ้ามันไม่ใช่เทรนด์จริงเนี่ยมันลงมาเนี่ยเราก็มีโอกาสขาดทุนได้เพราะฉะนั้นทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับลงทุน10ครั้งเข้าเป้าสัก7เข้าเป้าสัก8เนี่ยถือว่าโอเคแล้วรวยได้นะครับแต่ถ้าแบบเข้าเป้า2ครั้ง3ครั้งเตรียมตัวเจ๊งเหมือนกันเพราะฉะนั้นการขายของออนไลน์อาจจะไม่หมูแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำรายได้ได้หากว่าคุณมีความรู้ที่มากพอนะครับต่อมา2รับจ้างทำความสะอาดซึ่งแนวคิดมันก็จะเหมือนกับลุงตัดหญ้าเลยเหมือนกันนะที่บ้านผมเนี่ยพี่กี้ก็คือเป็นคนที่อยู่ข้างๆออฟฟิศผมเนี่ยนะข้างๆบริษัทผมเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วอาชีพหลักเขาคือการทำนาทำไร่เขาก็ทำนาทำไร่ของเขาทิ้งไว้แล้วจังหวะช่วงเวลาว่างเนี่ยเขาไม่ให้มันว่างเขาก็เหมือนกันกางตารางเป็นสัปดาห์นะพี่กี้เขาจะไปกางไปเดือนเขาจะกางเป็นสัปดาห์เลยพรึบสัปดาห์นี้เนี่ย ไปหาเลยเข้าไปในหมู่บ้านอยากให้ทำความสะอาดบ้านหลังนี้ไหมบ้านไม่ใหญ่มากเนี่ยขอ300พอเอี่ยมกิ๊กเลยวันนึงจบนะครับ ได้ก็เข้าไปทำนะครับบางทีก็ บ้านหลังนี้โอเค500บางนี้แบบหลังใหญ่หน่อย700 800 1,000อะไรประมาณเนี้ยนะครับคนยอมจ่ายซึ่งเวลาเข้าไปหาคนเนี่ยคุณก็เลือกดูบ้านหน่อยไม่ใช่ว่าเข้าไปได้ทุกหลังใช่ไหมคุณก็ไปดูบ้านที่เป็นแบบพวกข้าราชการนะไอ้พวกนี้ไม่มีเวลาแต่มีตังค์นะข้าราชการนะมีตังค์แต่ไม่ค่อยมีเวลาก็ไปทำความสะอาดให้เขาตามห้องพักก็ได้นะไปดิวไว้นะซึ่งพี่เขาใช้โมเดลนี้ไปดิวงานไว้วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหได้มากกว่า500 บาทก็มีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการกล้าพูดกล้าคุยก่อนกล้าไปประสานงานก่อนกล้าไปติดต่อก่อนนะครับการทำความสะอาดก็เป็นอาชีพเสริมได้นะครับอันนี้ใช้แต่แรงลงแรงนะครับลงมือทำไม่มีอุปกรณ์อะไรมากอุปกรณ์ก็เตรียมไปประมาณหนึ่งนะครับพวกน้ำยาก็ไปเอาที่สำนักงานเขา นะครับแบบนี้ 3 ขับรถส่งของหรือว่าพวก Delivery อะไรแบบเนี้ย ผมก็เห็นว่าคนที่บ้านผมเขาก็ทำเหมือนกันนะแต่ว่าวิธีการทำของเขาก็คือแบบนี้ ตัวเขาเองมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง แล้วเขาก็ไปดีลกับร้านอาหารที่อยู่ในชุมชนนั่นแหละครับดังๆแถวบ้านผมก็มีร้านแซ่บติดปากนะเพื่อนผมเป็นเจ้าของร้านก็มีคน คอยส่ง Delivery ให้ บัวยีใกล้ๆนะครับหรือร้านตามตลาดนัดวันศุกร์เนี่ยมันก็จะมีคนแบบเอ้ยขี้เกียจไปเดินมาร้อนก็ร้อนนะฉันจ้างดีกว่า นะไปซื้อของตามนั้นตามนี้นะครับซึ่งวิธีการก็ง่ายมากในแต่ละชุมชนเนี่ยมันจะมีกลุ่มของชุมชนนั้นๆแถวบ้านผมก็จะมีกลุ่มตลาดตาส่วนใช่ไหมพอเข้าไปด้านในปั๊บเนี่ย เราก็จะสั่งนู่นนี่อะไรเนี่ยก็จะมีคนไปรับออเดอร์แล้วก็ไปส่งนะครับคิดทีละออเดอร์ละ อาจจะแบบ50 บาทหรือ100ก็ตามแต่นะครับแถวนี้เขายอมจ่ายนะเขาไม่ได้เหมือนในเมืองที่มีแอปมีตัวเลือกมีฟังก์ชันฟรีที่นี่ไม่มีฮะบ้านนอกไม่มีแต่ว่าคนนี้รับหน้าที่ในการทำสิ่งนั้นแทนเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้หัวคิววันวันนึงเนี่ยบางทีได้1,000 กว่าบาทนะครับบางทีได้800 900 500 300ก็มีแล้วแต่วันนะครับก็อยู่ที่ความขยันแบบนี้เลยนะเขาก็สามารถหาเงินได้เช่นกันนะครับ ต่อมา4ติวเตอร์ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วบางทีเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ค่อยมีเวลายิ่งคนที่แบบทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นข้าราชการเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาสอนการบ้านเด็กๆตอนเย็น นะเราก็รับหน้าที่นั้นก็ได้เป็นติวเตอร์ครับสอนการบ้านให้เด็กๆนะถ้าเกิดว่าความรู้เราไม่ค่อยแม่นเนี่ยคุณก็สอนแค่ประถมพอสอนการบ้านนะประถมตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เนี่ยนะครับผมคุณก็ไปสอนการบ้านเขาหรือว่าให้ความรู้เพิ่มเติมใช้เวลาช่วงเย็นๆของนักเรียนก็ได้อาจจะสักชั่วโมงนึงต่อวันหรือ2ชั่วโมงต่อวันก็แล้วแต่มี option ขายเพิ่มเติมเช่นขนมแล้วก็มีพวกข้าวหรือว่ามีอะไรเงี้ยมาขายด้านข้างเนี่ยเพื่อเป็นอาชีพเสริมเพื่อรวมรายได้เนี่ยวันวันหนึ่งมันก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีความสามารถในการเป็นติวเตอร์นะ ต่อมา5จริงๆไม่อยากเขียนอันนี้เลยอะนะรับจ้างเขียนบทความเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องใช้ความสามารถทักษะเยอะมากนะครับแต่ถามว่ามีไหมปัจจุบันนี้มันก็มีแต่เริ่มน้อยลงแล้วเพราะว่ามันมีพวก AI อ่ะที่เข้ามาเขียนให้แทนแต่ว่าทีนี้นะ AI บางทีคำมันไม่สละสลวยเราใช้ AI เขียนปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเกลาคำอันนี้ก็คืออาจจะต้องเป็นการรับจ้างบริษัทจากพวกผมเนี่ยนะครับผมเป็น Content Creator ด้วยใช่ไหมบางทีเราทำเองทุกอย่างนะคงไม่ได้เราก็ตั้ง scope งานไว้ให้แล้วเราก็จ้างคนมาเขียนบทความนะให้คำมนุษย์สละสลวยแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปใช้อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถรับจ้างได้เหมือนกันก็เป็นจ็อบๆไปนะครับบางทีวันละ500บ้างก็มีนะบางทีวันละแล้วแต่ว่าความสามารถของคนคนนั้นนะทำได้แค่ไหนนะครับเนาะก็เขียนบทความอันนี้ก็ยังไม่แนะนำเต็มที่แต่ก็หาเงินได้อยู่นะครับถึงแม้จะมี AI ก็ตามแต่คำไม่สละสลวยไม่โดนใจคนไทยนะอาจจะต้องมีการเกลานิดนึงนะครับนักเขียนบทความก็ยังหาเงินได้อยู่แต่ว่าอาจจะเป็นเทรนด์ที่ผมบอกไปขากำลังจะลงแล้วนะครับ6ช่างภาพอิสระ อันเนี้ยเวลาผมไปเที่ยวผมเจอบ่อย ไปตามวัดที่ สวยๆนะครับหรือสถานที่สวยๆตามอุทยานนะครับมักจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินมาหาถ่ายรูปไหมครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะชั่วโมงละ100ชั่วโมงละ150อะไรแบบเนี้ยก็เดินไปถ่ายรูปให้นู่นนี่นั่นปั๊บได้เงินแล้วนะครับอันเนี้ยคือก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นอาชีพเสริมได้เนาะสำหรับช่างภาพอิสระแต่ว่าเราก็ต้องมีความสามารถในการแบบทำสิ่งนี้ด้วย ถ่ายรูปสวยด้วยแต่งรูปเป็นหรืออาจจะจบที่หน้ากล้องยังไงก็ต้องดูแสงให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่เก่งเกี่ยวเรื่องกล้องอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมาข้อที่6ก็คือเป็นแอดมินตอบ เขาเรียกว่าตอบแชท นะ บางคนถามว่าโอ้โหอาจารย์แอดมินมันได้เยอะขนาดนั้นเชียวเหรอผมก็จ้างนะแอดมินวันละ200จ้างเป็นพาร์ทไทม์จ้างนักศึกษาที่เขาแบบมาตอบคอมเมนต์ตอบอะไรเงี้ยนะครับผมก็จ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแอดมินเนี่ยบางทีรับที่เดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยนะเขารับที่นู่น4ที่5ที่ นะรับงานตอบอะไรประมาณนี้นะครับรับสัก4ที่5ที่ต่อวันเนี่ยโอ้รับรองได้เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อาชีพที่มั่นคงอะไรมากแต่มันก็สามารถที่จะหาเงินได้ตามบ้านนอกเราก็หาได้นะครับ ต่อมา8ขายอาหาร ทำอาหารขายนี่ก็ไม่ต้องขายอื่นไกล พนักงานที่ออฟฟิศผมเนี่ยก็จะมีอยู่คนหนึ่งเนาะที่เขาเพิ่งมาใหม่แล้วผมกำลัง test งานอยู่ทีนี้ในขณะที่ test งานเนี่ยผมก็เลยแนะนำเขาว่าถ้าอยากจะมีอาชีพเสริมเนี่ยนะหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเป็นคนชอบทำอาหารเนี่ยลองไปขายอาหารดูในช่วงเช้า นะเพราะว่าที่บริษัทผมเนี่ยเข้างานประมาณ 9 นาฬิกานะครับหรือบางคนที่เป็นคนตัดต่อเนี่ยบางทีผมก็ให้เข้างานเที่ยงเลยเพราะว่าคนประเภทเนี้ยที่เป็นเอกคอมพิวเตอร์เนี่ยชอบทำงานมืดๆค่ำๆนะผมก็ให้เข้างานแต่เที่ยงไปถึงบ่ายโมงไปเลยนู่นเนี่ยไปเลิก2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็แล้วแต่เขาอินดี้นะครับนะมอบงานให้วันนี้จบก็คือจบกลับบ้านได้ผมไม่ได้แบบซีเรียสแบบตึงเปี้ยอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ ช่วงเช้าๆเนี่ยบางคนเขามีเวลานะครับเขาเป็นแฟนกันเขามีเวลาเขาก็แบบไปขายตอนเช้านะครับเช้าเช้าหนึ่งได้เยอะมากเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันขายหน้าโรงเรียนใหญ่ไงโรงเรียนมีเด็ก 3,000 คนเนี่ยนะครับผม ก็ได้เงินจากการขายอาหารเช้าให้กับผู้ปกครองให้กับเด็กตรงนั้นนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องทำเลดีๆฝีมือก็ต้องดีหน่อยนะครับแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเวลาที่คุณขายไปเนี่ยคุณก็กดไลฟ์สดซะหน่อยก็ได้เพื่อจะได้ค่าแอดโฆษณาอีกทางหนึ่งนะครับก็เป็นช่องทางการหาเงินที่ดีบ้านนอกทำได้ครับ 9 งานฝีมือ ไอ้พวกงานถักทออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวนะครับคุณสามารถใช้ฝีมือของคุณทำมันขึ้นมานะอาจจะสอนถ่ายคลิปวิดีโอสอนลงใน YouTube ก็ได้กินค่าแอดโฆษณาหรือคุณถักเสร็จปั๊บคุณไลฟ์สดขายคุณก็ได้อีกหรือไปขายตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยงานฝีมือเนี่ยฝรั่งชอบนะลองไปขายบนแพลตฟอร์มพวก eBay พวก Amazon ดูก็ได้นะครับผมเพื่อจะทำรายได้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นงานบริการ งานบริการในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นช่างตัดผมนะครับ ที่สามารถออกไปตัดนอกพื้นที่ได้นะครับก็ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเก็บงานจากที่ชุมชนผมทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตัดผมก็เหมือนกันพี่ชายผมนะครับออยบาร์เบอร์เนี่ยเขาเป็นช่างตัดผมที่ค่อนข้างโดนใจวัยรุ่นเนาะแต่ว่าคนอายุเยอะเนี่ยก็ตัดได้เวลาเขาไปตัดผมทีนึงเนี่ยเขาก็จะแบบออกนอกพื้นที่ไง ไปตัดให้คนแก่ถึงที่ได้ไปตัดให้ คนที่แบบติดเตียงได้นะคือเขาสามารถแบบออกไปนอกพื้นที่ได้นะครับกรรไกรอันหนึ่งอุปกรณ์ของเขาเนี่ยพกเหน็บเอวไปแล้วเขาก็บริการเดลิเวอรี่ถึงที่ได้เลยแล้วรายได้โคตรดี แต่วันนึงเนี่ยตัดไปเนี่ยน่าจะเกินกว่า20หัวนะครับนะแล้วคุณคิดดูว่าเท่าไหร่ อุปกรณ์แบบพอออกด้านนอกเนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้าง manual นะไม่ได้เยอะมากอะไรมากนะครับก็สามารถจะ ทำตรงนั้นได้รับงานได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ rate ค่าแรงต่อวันเนี่ยนะครับหักทุกอย่างแล้วเขาเหลือเป็นพันกว่าบาทอ่ะคุณคิดดู งานฝีมือนี่ไม่ธรรมดานะเสริมสวยก็เหมือนกันก็ทำได้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าคุณมีความสามารถด้านไหนแล้วจะใช้ความสามารถนั้นทำกับอะไรได้บ้างนะครับ ก็ที่พูดมาทั้งหมดก็หวังว่ามันจะเป็นไอเดียที่ดีแล้วกันให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปต่อยอดเนาะผมไม่ได้เจาะละเอียดมากนะครับอันนี้คือผมพูดพื้นๆแล้วข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลจริงๆนะที่คนในชุมชนผมว่าทำอยู่ เนี่ย คนในชุมชนทำอยู่จริงๆ ผมไปเจอใครแปลกหน้าแปลกตาเนี่ยนะผมก็จะพูดคุยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปผมก็จะไปพูดคุยไปสอบถามเพราะว่า พี่ทำยังไงขายของดีไหมอะไรไหมตัดผมที่บ้านได้ไหมบางทีผมไม่ว่างเด็กๆผมเรียกเข้ามาเงี้ยก็พูดคุยกันนั่นคือข้อดีของการที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ช่างเจรจาช่างพูดนะครับจึงได้รู้ข้อมูลประเภทนี้แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ช่างพูดช่างถามขนาดนั้นนะครับแต่ผมถามมาให้คุณแล้วไงเนี่ยข้อมูลมาให้ไปแล้วนะครับถ้าชื่นชอบในแนวนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านแล้วกันนะครับเนาะส่วนใครที่อยากพัฒนาตัวเองให้เก่งๆขึ้น แนะนำ try in นะครับหนังสือเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดนะครับเล่มนี้ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหนังสือเล่มไม่กี่ร้อยครับไม่เกิน200 300นะครับเนี่ยนะแล้วแต่โปรโมชั่น เนี่ยนะคุณหาซื้อได้แต่ผมปักลิงก์มาให้ก็ได้นะครับไปลองดู mindset ในการหาเงินคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับขอให้คนโชคดีครับเรื่องเงินเรื่องใหญ่เสมอครับก็บริหารจัดการให้ดีนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ